แต่สิ่งที่ได้มาในช่วงของโควิดก็คือเราต้องเปลี่ยน เพราะว่าเราเคยอยู่ในลักษณะของการขายหน้าร้าน
ค่ะ ค่ะ
ออฟไลน์
ค่ะ
ตอนนี้เราต้อง move เข้าออนไลน์ ในขณะที่อายุของเราเนี่ยมันไม่น่าจะเรียนรู้เรื่องหรือมันไม่น่าจะทำได้ดี
อือฮึ มาปรับ
จากร้านที่เคยใหญ่ที่สุดเนี่ยเราต้องยุบไซส์เหลือทุกวันนี้นะคะที่
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในตึกของ Success Center
Success Center นะคะ
แต่บางท่านถามว่าเอ๊ะพี่เชอรี่เสียใจไหมที่ยุบไซส์มาเล็กลง ไม่เสียใจค่ะ ขอบอกว่าดีใจมาก ชอบมาก
ค่ะ
น่าจะทำตั้งนานแล้ว
สวัสดีค่ะคุณเชอรี
สวัสดีค่ะ ส่วัสดีค่ะคุณหวน
วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูหงวนได้ปฐมฤกษ์เปิด Thai Kids Talk นะคะ ซึ่งเป็น โครงการที่แบบอยากทำมานานมากๆนะคะ เพราะว่าตั้งแต่มาอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ เหมือนแบบ เห็นคนไทยในออสเตรเลียนะคะ ที่แบบมีความรู้ความสามารถแล้วก็เป็นทั้งเจ้าของกิจการนะคะที่หลากหลายด้วยเหมือนชอบที่จะศึกษาแบบประวัติของผู้คนเนาะแบบว่าคนนี้ทำงานทำอะไรประสบความสำเร็จเขามีวิธีการคิดหรือวิธีการใช้หลักในการแก้ปัญหาต่างๆยังไงนะคะ คุณเชอรี่เนี่ยเป็นผู้หญิงคนแรกเลยที่เหมือนมาอยู่ออสเตรเลียได้ยินชื่อนะคะ ใครๆที่แบบ มาอยู่ที่ออสเตรเลียต้องรู้จักคุณเชอรี่นะคะแล้วก็เป็นเจ้าของร้านเชอรี่นะคะที่อยู่มาน่าจะ
เกือบ30 ปีค่ะ
เกือบ30 ปี วันนี้นะคะครูหงวนจาก Thai Kids Academy นะคะ ก็เลยถือโอกาส เชิญคุณเชอรี่มาเพื่อที่จะแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกท่านนะคะ ที่สนใจมาทำธุรกิจที่ออสเตรเลียนะคะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอยากจะให้คุณเชอรี่ช่วยเล่าถึงความเป็นมานะคะว่า
ค่ะ
มาอยู่ที่ออสเตรเลียตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็เริ่มทำร้านเชอรี่เมื่อไหร่คะ
ค่ะ ก็ ประวัติของพี่นะคะที่มาออสเตรเลียเนี่ยตั้งแต่เริ่มแรกนะคะคุณหมวนก็
ค่ะ
ไม่ได้คิดจะมาหรอกแรกๆนะคะกะว่าจะไปอเมริกา นะคะแต่วีซ่าก็ขอยากตามที่ทราบกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ดวงก็เลยให้มาที่นี่พอมาที่นี่เนี่ยเราตั้งใจมาเรียนปริญญาโท
ค่ะ
หลักสูตรก็ปีหนึ่งปีครึ่งอะนะคะสมัยนั้นก็กะว่าเรียนเสร็จก็กลับเลย
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ชีวิตแบบผกผันเนาะ
ค่ะ
ก็เหมือนดวงชะตาพามาแล้วก็อยู่จนถึงทุกวันนี้ มีโอกาสนะคะช่วงนั้นเรียนที่มหาวิทยาลัยแมคควอรีนะคะเรียนปริญญาโทก็ตามหลักสูตรจนครบนะคะก็ International Communication นะคะแล้วก็เนื่องจากเรียนปริญญาตรีที่
ค่ะ
ABAC นะคะคณะ Marketing เราก็มาต่อด้านนี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยได้ทำงานในบริษัท
ค่ะ
Duty Free นะคะ
อ๋อจุดเริ่มต้นคือทำงานที่
จุดเริ่มต้น
Duty Free
Duty Free ค่ะแล้วก็มีโอกาสในปี 2000 รับผู้หลักผู้ใหญ่เยอะนะคะเป็นปีที่ตัวเองจะต้อง
ค่ะ
แสดงความสามารถ มีทักษะในการขายนะคะเพราะปีนั้นเนี่ย ประเทศออสเตรเลียนะคะที่นครซิดนีย์เป็นโอลิมปิกก็ได้แสดง
โอลิมปิก อืม
ความสามารถนะคะไม่ว่าจะเป็นการบริการลูกค้าคนไทยนะคะรวมถึงต่างชาตินะคะหลากหลายสายอาชีพเนื่องจากเรามีผลงานการขายมาตลอดเราชอบอยู่แล้วนะคะชอบค้าขายอยู่แล้วตามรอยของคุณพ่อนะคะก็เลยได้มีโอกาสทำผลงานแล้วก็ทางบริษัทก็ได้รับเลือกเราให้ทำวีซ่าให้หลังจากเรียนจบนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ว้าว
อันนี้เรารวบรัดนะคะเพราะว่า มีหลายคำถามเดี๋ยวคนฟังเบื่อ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
นะคะก็นายก็ได้สมัครให้นะคะแล้วก็ได้ทำวีซ่าเลือกเราขึ้นมานะคะแล้วเราก็เลยได้ทำตรงนี้ผ่าน
อืม
พอผ่านปั๊บเนี่ยเราก็เลยมีความคิดว่าเนื่องจากเรายังต้องทำงานที่นี่ต่อนะคะเพราะว่าคนเราต้องไม่ลืมบุญคุณคนนะคะเราก็
ว้าว อืม
ทำงานให้เต็มที่หลังจากนั้นก็วางแผนช่วยเหลือน้องสาวซึ่งมีแต่น้องสาว3คนก็พยายามให้ได้รับการศึกษาสูงสุดจนกระทั่งส่งจบปริญญาโททุกคนค่ะพูดได้เต็มปากว่าเราเป็นพี่คนโตก็รับผิดชอบเต็มที่ส่งจนทุกคนจบสูงสุดนะคะก็คิดว่าสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งก็แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ ประสบความสำเร็จนะคะเก่งมากๆเลยค่ะ
เราก็หาเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่ด้วยก็เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆทุกคนนะคะแม้จะมีครอบครัวเราก็
ค่ะ
รักครอบครัวเราด้วยนะคะก็อันนี้ก็เป็นที่มาค่ะ
ค่ะ คือครูเหมือนชอบคุณเชอรี่เป็นการส่วนตัวมากๆเพราะว่า
ค่ะ
ตอนที่คุณเชอรี่ให้เด็กๆมาเรียนภาษาไทยกับเรานะคะเราจะเห็นแบบครอบครัวของคุณเชอรี่สลับสับเปลี่ยนมาดูแล ลูกมาส่งลูกแล้วก็แบบเห็นเป็นแบบพี่น้องจนแบบแทบแยกไม่ออกเลยใครเป็นพี่เป็นน้องเป็นน้องเขยเป็นอะไรคือทุกคนใน family แบบ
ใช่
รักใคร่กลมเกลียวกันมากแล้วก็ จริงจัง กับ ทุกเรื่องทุกรายละเอียดนะคะจะคอยถามตลอดอะไรอย่างนี้แบบ
ค่ะคือ
ชื่นชมจริงๆค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณมากค่ะ
จริงๆแล้วเหมือนรู้จัก คุณเชอรี่ด้วยมีชื่อเสียงนะคะแล้วเราก็จะแบบรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้แบบเก่งมากนะคะเวลาที่เราเห็นการขายของคุณเชอรี่นะคะคือแบบรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็อยากรู้มากๆเลยว่าแบบผู้หญิงคนนี้เวลาขายของแล้วเราเข้าไปที่ร้านคุณเชอรี่นะเหมือนกล้ารับประกันเลยว่า เราจะอดซื้อของจากร้านคุณเชอรี่ไม่ได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นความฝันมากๆเลยนะคะว่าวันหนึ่งถ้าได้ทำรายการสัมภาษณ์แบบนี้ จะขอสัมภาษณ์คุณเชอรี่แล้ววันนี้ต้องขอบคุณคุณเชอรี่นะคะที่แบบให้โอกาสได้ทำสิ่งนี้นะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ก็ อยากจะถามคุณเชอรี่ว่าแล้วจุดไหนที่ทำให้มาเปิดร้านเชอรี่ เอง
ก็หลังจากที่เรา
จนถึงทุกวันนี้
ถึงเวลานะคะเนื่องจากว่าเราก็ช่วย ผู้มีพระคุณนะคะ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงเวลาอันสมควรละแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องมีครอบครัวซึ่งการมีครอบครัวเนี่ยเราจะทำงานเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ละ7 วัน 7 คืนเนาะ
ค่ะ
7 วัน 7 คืนเนี่ยพี่เชอรี่รับงานเยอะมากนะคะแล้วก็
ค่ะ
เราก็ต้องแยกละเพราะเราต้องมีน้องด้วย
ค่ะ
เราจะไม่สามารถยืนเนี่ยเพราะงานที่นี่เนี่ยงานขายพี่จะไม่ได้นั่งเก้าอี้นะคะก็จะยืนประมาณเกือบ12ชั่วโมงต่อวัน
อืม ว้าว
ซึ่งถือว่ายืนมากๆแล้วยืนนานมากนะคะจนกระทั่ง เราต้องมีน้องอ่ะเราก็จำเป็นที่จะต้องถอยแล้วก็วางแผนว่า
ค่ะ
เราจะต้องออกมาทำของเราเองนะคะซึ่งแรกๆเราก็ถือหุ้นกัน
ค่ะ
นะคะก็ลงหุ้นกันหลายๆคนนะคะก็หลายคนก็เขาก็ทราบผลงานของพี่อยู่แล้วว่าพี่เป็นคนทำอะไรจริงจัง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยร่วมกันนะคะแล้วก็ประสบผลสำเร็จค่ะจนถึงทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับว่าประสบความสำเร็จ
ค่ะ อืม เปิดร้านมาทั้งหมดกี่ปีแล้วคะคุณเชอรี่
เปิดร้านมาก็ อยู่ในวงการเนี่ยเกือบ30แน่ๆแต่ว่าเปิดร้านมาก็20ต้นนะคะ 20ต้นๆค่ะ
เกือบ 30ปี ค่ะ ว้าวนะคะ
ก็ถือว่านานนะคะนาน
เนาะแบบแล้วก็เปิดร้านแล้วก็อยู่ยาวนานจนถึงปัจจุบันนี้นี่คือ
ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ยแบบ
ค่ะ
แน่นอนเนาะว่าเวลาที่เราทำธุรกิจใดๆมันต้องมีช่วงที่มีวิกฤต
ค่ะ แน่นอนค่ะ
นะคะอันนี้ วันนี้ก็อยากจะ ถามคุณเชอรี่ว่า
อืม
เวลาที่เจอวิกฤตเนี่ยคุณเชอรี่นำพานะคะ ร้านนะคะผ่านมาได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็วิกฤตที่หนักที่สุดนะคะสำหรับที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือเรื่องของโควิดนะคะเพราะว่า
ค่ะ
สามีของพี่เนี่ยก็อยู่เมืองไทยด้วยการที่ประเทศล็อกดาวน์ครั้งแรกเนี่ยเราตกใจมากเหมือนกันเนื่องจากว่าเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่เราจะพบกันนะคะอันนี้คือสำคัญที่สุดเพราะเรากับลูกอยู่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญอีกก็คือการประคองธุรกิจเพราะตอนนั้นเนี่ยสินค้าของพี่เชอรี่ก็คือครีมรกแกะกับวิตามินอาหารเสริม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็น อาชีพหลักเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่ง
Product หลัก
Product หลักแล้วก็เป็นอะไรที่
ค่ะ
คนไม่สามารถที่จะมาซื้อก่อนอาหาร
อืม
ใช่ไหมคะหรือว่าก่อนสิ่งอื่นได้ในช่วงของโควิด
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เพราะฉะนั้นประเทศล็อกดาวน์ขึ้นมาเราก็ไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีคนเดินทาง
อืม
นะคะสิ่งที่เรานิ่งไปเลยก็คือเราไม่มีรายได้เลย
ค่ะ
และเราก็ต้องมีพนักงานที่ต้องรับผิดชอบเช่นกัน
อืมแน่นอนอันนี้
นะคะเพราะว่าในชีวิตของพี่เนี่ยพี่ก็ไม่เคยคิดจะทำหลายๆอาชีพเราก็คิดว่าเราถนัดแค่อาชีพนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ขอ ประคองแบบทำอาชีพนี้ให้ดีที่สุด
ค่ะ
ซึ่งจริงๆผิดนะคะถ้าคิดถึงตอนนี้แล้วเนี่ยผิด
เนาะเหมือนทุกคนก็จะบอกว่า
ใช่
เราควรมีไข่หลายๆใบ
ใช
ไว้ใน่ตะกร้าหละมีไข่ไว้ในตะกร้าหลายๆใบเนาะแต่ว่า
ค่ะ
ของคุณเชอรี่คือเราชอบอาชีพนี้เรารัก่อาชีพนี้แล้วก็ตั้งใจจะทำให้มันดีที่สุด
ใช ค่ะ ค่ะ
โดยไม่ได้มองอาชีพเสริมอื่นๆไว้เลย
ถูกต้องทั้งที่มีคนชักชวนมากมาย
ค่ะ
มีคนแบบ มาแบบขอเข้าร่วมนู่นนี่นั่นแบบเยอะมากแต่เราก็คิดว่าช่วงนั้นเราไม่มีเวลาเนื่องจากเราต้องเลี้ยงลูกเองด้วยไง
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
พี่เชอรี่ก็คิดว่าเอาล่ะเราทำแค่อาชีพนี้แต่สิ่งที่ได้มาในช่วงของโควิดก็คือเราต้องเปลี่ยนเพราะว่าเราเคยอยู่ในลักษณะของการขายหน้าร้าน
ค่ะ ค่ะ
ออฟไลน์
ค่ะ
ตอนนี้เราต้อง move เข้าออนไลน์ในขณะที่อายุของเราเนี่ยมันไม่น่าจะเรียนรู้เรื่องหรือมันไม่น่าจะทำได้ดี
อือฮึ มาปรับตัวในช่วงออนไลน์ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เป็นเหมือนเอาจริงๆนะคะคุณเชอรี่เป็นเจ้าแม่
ถูกต้อง ค่ะ
detail ของร้านขาย
ค่ะ
ครีมรกแกะแล้วก็วิตามิน
ใช่ค่ะ
เจ้าเดียวที่อยู่มายาวนานมากของซิดนีย์แล้วยังมีสาขาที่เมืองไทย
เจ้าเดียว ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเรา
ซึ่ง ไม่มีใครมาโค่นคุณเชอรี่ได้แต่
แล้วยังมี sub agent อื่นๆอีก
ใช่
ค่ะเราก็ขายส่งและขายปลีกนะคะ
ค่ะ แล้วปรับตัวยังไงคะ
แต่พอวิกฤต อันนี้เข้ามาปั๊บเนี่ยแม้เราจะอายุจะ60จะใกล้60เราก็ต้องขึ้นมาไลฟ์สดเองค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะคุณเชอรี่ค่ะ
อา
ตอนนี้จะ60นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือ หน้าตาของคุณเชอรี่นี่คือรับประกันได้เลยนะคะว่า
ยังแล้วค่ะ
ครีมรกแกะที่คุณเชอรี่ขาย
ค่ะก็
<laughs> ต้องได้แบบนี้เลยนะคะ
เอาขอบคุณมากที่ให้เกียรตินะคะ
ค่ะ
<coughs> ก็คือ ตรงนี้เนี่ย เราก็เลยปรับด้วยการที่เราขึ้นมาไลฟ์สดนะคะสู้ตายค่ะต้องบอกว่าสู้ตายถ้าไม่สู้ตายไม่มีค่าเทอมลูกนะคะนี่เราต้องกล้าพูดคำนี้
ค่ะ อันนี้นี่แบบ
ใช่
อันนี้นี่แบบ
ด้วยหน้าหมวยๆแบบนี้แหละค่ะแล้วก็ตาชั้นเดียวนะคะเราก็ขึ้นมาเลย
ค่ะ
จริงๆด้วยความฮึดขึ้นมาทันที
ไม่เคยคิดที่จะทำแบบนี้มาก่อน
ไม่เคยใช่ค่ะแล้วก็ไม่มีทีมงาน
ค่ะ
ทำกันเองค่ะแต่ว่าพนักงานน่ารักนะคะก็ยังพอช่วยพี่ได้บ้างนะคะแล้วก็พนักงานบางช็อตเขาก็ช่วยกันไลฟ์ด้วยอันนี้ต้องขอบคุณนะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ในช่วงนั้นแล้วก็ตัวเราเองลูกด้วยค่ะคุณหงวนอาจจะเห็นน้องเจมบอล
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ ใช่
ลูกด้วยนะคะก็ขึ้นมาช่วยไลฟ์กันนะคะ
<laughs> มาช่วยคุณแม่ นะคะค่ะ
เพื่อที่จะแบบว่าผ่านไปให้ได้
ค่ะ
นะคะในที่สุดนะคะทุกวันนี้เนี่ยถามว่าหน้าร้านเนี่ยแทบไม่ต้องมีเลยค่ะคุณหงวน
คือ
สำหรับยุคนี้นะคะ
รายได้มาจากออนไลน์เหรอคะ
ถูกต้องอันนี้คือแบบเหมือนร้านเนี่ยไว้เป็นโชว์รูมเฉยๆจริงๆคือหรือไม่ก็เพื่อนฝูงคิดถึงเราหรือไม่ก็
ค่ะ ก็แวะมาที่ร้าน
ชายหรือไม่ลูกค้าเก่าแก่ที่คิดถึงเรา
ค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ใน local หรือว่าอยู่ต่างรัฐหรือว่าอยู่เมืองไทยเวลามาถึงอ้าวแล้วพี่เชอรี่ย้ายไปไหนแล้วล่ะพี่เชอรี่อยู่ไหนล่ะคือจังหวะนั้นเนี่ยทำให้เรายุบไซส์นะคะจากร้านที่เคยใหญ่ที่สุดเนี่ยเราต้องยุบไซส์เหลือทุกวันนี้นะคะที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ในตึกของ Success Center
Success Center นะคะ
แต่บางท่านถามว่าเอ๊ะพี่เชอรี่เสียใจไหมที่ยุบไซส์มาเล็กลงไม่เสียใจค่ะขอบอกว่าดีใจมาก ชอบมาก
ค่ะ
น่าจะทำตั้งนานแล้ว
โอ้โห
เราเพิ่งย้ายมาแค่2
นะคะ
ปีครึ่งเองค่ะคุณหงวน
อันนี้เราขอใช้คำว่าวิกฤตก็ทำให้
อืม ถูกต้อง
มีโอกาสแล้วก็เปลี่ยนสิ่งที่เราเคยทำมา
ค่ะ ใช่
ตลอดนะคะแล้วเราคิดว่าตอนนั้นเราก็ที่สุดแล้วที่สุดแล้วแต่พอโควิดมา
ถูกต้อง ที่สุดค่ะ ค่ะ
ทำให้เราได้ปรับได้เปลี่ยนแล้วก็เฮ้ยมันมี the best version the best ขอ่งร้านที่แบบ
ใช ถูกต้อง
ไม่ต้องเสียค่าเช่าแพงๆหรือดูแล่
ใช
ร้านที่มันใหญ่
ใช่ความ
นะคะแต่ยอดขายแบบ
รับผิดชอบน้อยลง ดีมาก ยอดขายขอโทษนะคะหนูเราว่าบางทีดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิม
ค่ะดีกว่าเดิมแม้จะไม่ทุกวันแต่โดยรวมแล้วเนี่ยคิดว่าประหยัดไปได้เยอะ
นะคะ และถ้าท่านไหนที่สนใจทำงานออนไลน์นะคะ
อืม
ไม่ต้องกลัวนะคะ ดูคุณเชอรี่บอกจาก 60 แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และไม่เคยรู้อุปกรณ์
ใช่ไม่เคยค่ะไม่เคยอยากเรียนรู้
นะคะในการ <laughs> ไม่เคยอยากเรียนรู้
ในการทำออนไลน์ค่ะ
แต่พอได้ทำลงมือทำแล้วเราไม่ต้องแบบคาดหวังว่ามันต้อง
โอ้โฮ ค่ะ
perfect เราต้องทำตัดต่อเป็นเราต้องมีไฟเราต้องมีอะไรตอนนั้นคือ
ใช่ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นค่ะมีแค่มือถือใช่
โทรศัพท์มือถือแล้วก็ไลฟ์ขายเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ ถูกต้อง
ไม่น่าเชื่อว่ายอดขายแบบ
ดีกว่า
มากกว่าตอนที่เปิดร้านที่ใหญ่โต
ดีกว่าอันนี้หมายถึงในบางวันหรือว่าโดยภาพรวมต่อเดือน
กว่า นะคะ
นะคะซึ่งเราคิดว่าเราคิดถูกอะ
ค่ะ
โดยที่หันมาทางนี้ทัน ถ้าไม่ทันป่านนี้คงลำบากกว่านี้เพราะว่า
มันต้องปรับตัวเลยนะคะคุณเชอรี่
ถูกต้องเพราะว่าโควิดนี่มันสร้างหนี้ด้วยนะคะอย่าลืม
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยค่าเช่าเราก็ยังต้องจ่ายนะ แต่ในขณะที่
อืม
income เราไม่มีเลยนะ
ค่ะ
แถมเรายังต้องดูแลลูกน้องอีก
ถือว่าออนไลน์ก็เป็นทางรอดของคุณเชอรี่นะคะอันนี้แบบ
ถูกต้อง ค่ะใช่เลยค่ะ ต้องขอบคุณเลยค่ะ
ก็ เป็นตัวอย่างและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านที่สนใจทำออนไลน์นะคะครูหวนก็เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่
เมื่อก่อนเราก็ทำเป็น
ใช่ค่ะ
Physical School พอเจอโควิดมาเราก็ปรับเป็นออนไลน์เช่นเดียวกัน
ใช่
ตอนนั้นเราไม่มีความรู้เรื่องออนไลน์น่าจะเหมือนกับคุณเชอรี่เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือต้องปรับตัวให้เร็วนะคะ แล้วเรามีค่าโดยเฉพาะค่าเช่า <laughs> ค่าใช้จ่าย
ใช่ มีทุกวัน
นะคะเพราะฉะนั้น
มีทุกวันหยุดไม่ได้
มีทุกวันเราต้องลงมือทำทันทีเนาะคุณเชอรี่นะคะ
ถูกต้อง ค่ะอย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังนะคะ
ค่ะอยากถามคุณเชอรี่ว่าเคล็ดลับในการขายในการบริการลูกค้าในการดูแลลูกค้าถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการทำงานของคุณเชอรี่เนี่ย
ค่ะ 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 อืม
คืออะไรคะ เพราะว่าจริงๆคิดว่าบางทีเราจะมาขอแบบสูตรอาหารแบบพิเศษของร้านถ้าเป็นร้านอาหารนะคะอุ๊ยเขาจะบอกเราไหมอะไรประมาณนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้คิดว่าเราคงได้เคล็ดลับดีๆจากคุณเชอรี่ค่ะ
ค่ะ ก็หัวใจการทำงานนะคะของพี่เชอรี่เนี่ยตั้งแต่ต้นจนวันนี้นะคะ ก็คือความจริงใจกับความรับผิดชอบนะคะลูกค้าคือมาที่หนึ่ง
ค่ะ
ไม่ว่าอะไรก็ตามถูกผิดลูกค้ามาก่อน
ค่ะ
นะคะทุกอย่างเราต้องโทษตัวเราเองก่อนนี่เรื่องจริงนะคะก็คือเราดูแลลูกค้าเนี่ยดูแลให้ดีที่สุดเพราะลูกค้าเนี่ยเป็นบุคคลที่นำเงินมาให้เราที่มา support เรา
ค่ะ อืม ค่ะเห็นด้วยมากๆค่ะ
ที่ทำให้เราอยู่ได้ ทุกวันนี้นะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นลูกค้าคือมาก่อนเสมอ อันนี้คือสำคัญของพี่เลย
ค่ะ
แล้วก็คุณภาพสินค้า นะคะอันนี้ก็สำคัญ
ค่ะ
สิ่งที่เราคัดสรรสิ่งที่เราเลือกให้ลูกค้าเนี่ยจะต้องให้ดีที่สุด
อืมค่ะ
ให้ดีที่สุดนะคะ
ค่ะเห็นด้วยมาก
ทุกอย่างค่ะแล้วก็การบริการการใส่ใจนะคะทุกขั้นตอนเสมือนเป็นคนในครอบครัวของเราเองนะคะ
ๆค่ะ
การค้าขายของพี่เชอรี่เนี่ยไม่ใช่ว่ามีร้านเชอรี่ขึ้นมาเพื่อที่จะขายของอย่างเดียว บางครั้งเนี่ยพี่เป็นองค์กรเหมือนกับใครมีปัญหา ใคร ต้องการความช่วยเหลือ
ความช่วยเหลือ
เข้ามาเราถือว่าเราเป็นร้านคนไทย นะคะแม้แต่บางคนรองเท้าขาดวิ่งเข้ามาโทษนะพี่ยังต้องเปลี่ยนรองเท้าของพี่ ให้แกใส่เป็นรองเท้าแตะไปอันนี้คือเราคุยกัน
ค่ะ ใช
หรือน้อง่บางคนเนี่ย ไปหาหมอไม่กล้าไป นะอาจจะหาหมอจีนหาหมอไหนไม่ทราบ
ค่ะ
พี่ก็ไปเป็นผู้ปกครองให้ก็มี
ค่ะ
นะคะบางคนมาไม่มีที่พัก หรือมาถามอะไรเรา
ค่ะ
นะคะก็พาเดินหาหรือพาหาข้อมูลก็คืออันนี้ก็คือการดูแลนอกเหนือจากนั้นนะคะแล้วก็ หลายๆเหตุการณ์ค่ะหลายๆเหตุการณ์แม้แต่คนมาเที่ยวนะคะก็หลายๆเหตุการณ์เหมือนกันถ้าเล่าวันเดียวก็ไม่จบค่ะคุณหมวยค่ะ
ค่ะใช่
เยอะมาก
คุณเจอรี่เคยแชร์นะคะว่าแบบในแต่ละวันนะคะก็จะมีบางทีคนไทยเนาะคนโชคดีก็เยอะนะคะคุณเชอรี่บางทีเวลาที่มีปัญหาก็
ค่ะใช่ ค่ะ
ได้ยินชื่อคุณเชอรี่นะคะแล้วก็มาแล้วก็มาขอความช่วยเหลือนะคะอยู่เรื่อยๆนะคะแต่อันนี้ก็ต้องขอบอกทุกๆท่านนะคะขอเฉพาะคนที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆมิจฉาชีพร้านคุณเชอรี่ไม่รับนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ กลัวนะคะกลัว
นะคะ อันนี้ต้องขอแล้วก็คุณเชอรี่ช่วงโควิดเหมือนก็เห็นคุณเชอรี่วางตู้ที่แชร์
กลัวค่ะใช่ ค่ะตู้ปันสุข
นะคะตู้ปันสุขแชร์ที่หน้าร้านด้วยนะคะอันนี้แบบ
ค่ะ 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 เราก็ช่วยกันนะคะช่วงนั้นเราก็
ค่ะ
create ตัวนี้เลยตัวแรกนะคะว่าเราต้องช่วยละนะคะก็ทั้งที่เราก็ลำบากนะคะ
ค่ะ
ก็ลองมีตู้สักตู้หนึ่งค่ะเป็นตู้ที่ไม่ว่าคนชาติไหนก็มารับได้หมด
อืมอืม มารับได้หมดค่ะ
ใช่ค่ะก็มี หลายๆชาตินะคะในช่วงนั้นก็ภูมิใจนะคะได้ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมไทย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีสปอนเซอร์หลายงานนะคะก็ เราก็ถือว่าเป็นองค์กรที่ถ้าเราช่วยได้เราก็ช่วยไม่ใช่หมายความว่าพี่จะมีทุนทรัพย์ในการช่วยนะคะคุณหวนแต่
ค่ะเข้าใจเพราะเราก็ต้องทำงานนะคะเราก็ต้อง
บาง ใช่แต่บางครั้ง
ทำงานอย่างหนักค่ะ
ใช่ค่ะบางครั้ง เด็กๆมาขอเนาะก็อันไหนช่วยได้เท่าที่ช่วยได้อะค่ะต้องพูดแบบนี้นะมากน้อยก็ว่ากันไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถือว่าอยากให้สังคมไทยมีความสามัคคี มีงานที่ได้
ค่ะ
สนุกสนานร่วมกัน
ค่ะ
เนาะ
แล้วอย่างเช่นวันนี้คุณเชอรี่ก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะซึ่งเป็นประสบการณ์ที่มี value มากๆมีมูลค่ามากๆนะคะซึ่งเราหาอ่านจากตำราเล่มใดๆไม่ได้นะคะแล้วเหมือนถือว่ามันเป็นวิทยาทานนะคะที่แบ่งปันหรือสร้างแรงบันดาลใจให้กับอีกหลายๆท่านด้วยนะคะแล้วคุณเชอรี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งนะคะบุคคลใน
ใช่ ค่ะ
community ของคนไทยที่ ทุกยุคทุกสมัย 30 กว่าปีแล้วนะคะคุณเชอรี่ใคร่ไปใครมานะคะคุณเชอรี่ยังอยู่ตรงนี้
ค่ะใช ก็ยังอยู่ตรงนี้ใช
ค่ะ
่
นะคะอันนี้ก็ ถ้าเราฟังเรื่องราวของคุณเชอรี่มานะคะเราจะรู้เลยว่าเริ่มต้นจากคุณเชอรี่บอกจะต้องกตัญญู
ใช่ค่ะค่ะ
นะคะ แล้วก็ ลูกค้าสำคัญที่สุดนะคะการปรับตัวถ้าเราเจอวิกฤตต้องเร็ว
ถูกต้องค่ะ
นะคะ แล้วก็คุณเชอรี่จะพูดถึงทีมงานพูดถึงพนักงานด้วยนะคะซึ่ง่แบบเราจะเห็นว่า
ค่ะใช
ผู้หญิงคนนี้นะคะกว่าจะทำสิ่งต่างๆผ่านมา
ค่ะ
มีคุณธรรมจริยธรรม
ถูกต้องการทำงานนะคะอีกข้อหนึ่งนะคะคุณหมวนค่ะไม่ว่าอะไรก็ตามคุณธรรมสำคัญที่สุด
นะคะ ค่ะ ค่ะอันนี้แบบ
ถูกผิดว่ากันไปตามตรงนี่เรื่องจริงนะคะพี่ถือเรื่องนี้มากคือคุณธรรมเนี่ยไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ต้องมาที่หนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้อนี้สำคัญค่ะ
เนาะแล้วมันจะอยู่กับเราแล้วทุกอย่างจะตามมาอันนี้แบบ
ใช่ แล้วทุกอย่างจะตามมาถูกต้อง ค่ะ
อันนี้ก็คือด้วยเราก็ชื่นชมชื่นชอบคุณเชอรี่นะคะโดยเฉพาะเรื่องนี้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
นักธุรกิจก็แน่นอนเนาะเราต้องทำ
ค่ะ
<coughs> ให้ธุรกิจเราผ่านไปได้และก็อยู่ได้
ใช่
ด้วยดีด้วยนะคะคุณเชอรี่แต่ถ้าขาดคุณธรรมตรงนี้นะคะ
ถูกต้องค่ะ ก็ ค่ะ
ก็อาจจะ
ไม่
มาได้ไม่ยาวนานนะคะอันนี้แบบเป็นตัวการันตีเลยนะคะอีกสิ่งหนึ่งนะคะด้วย
ถูกต้องใช่ค่ะ
Thai Kids Academy ของเราก็สอนภาษาไทยออนไลน์ให้เด็กๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็อยากจะถามคุณเชอรี่ในฐานะเป็นแม่นะคะของน้องเจมบอนนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตอนนี้เป็นหนุ่มหล่อแล้วก็ จะขอบอกว่าฉลาดมากๆนะคะนะคะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็คุณแม่แบบฝึกให้ช่วยงานด้วยเนาะนะคะ
ใช่ค่ะใช่
อันนี้ถ้าในฐานะเป็นแม่ให้ความสำคัญกับภาษาไทยของลูกที่เขาเกิดและเติบโตในต่างประเทศยังไงบ้างคะคุณเชอรี่
คือเนื่องจากเราเป็นคนไทยนะคะภาษาไทยนี่พี่เชอรี่ถือว่าสำคัญมากนะคะแล้วก็ให้ความสำคัญนะคะแม้ลูกเราเนี่ยจะเกิดที่ออสเตรเลียก็ตาม
ค่ะ
นะคะ เนื่องจากว่าลูกพี่เนี่ยอาจจะได้เปรียบทางด้านภาษาไทยเนื่องจากน้องเนี่ยจะอยู่ในร้านกับพี่ตั้งแต่เกิด
ค่ะ
นะคะและลูกค้าของพี่เนี่ยคนไทยประมาณ 90%
คนไทย 90% นะคะ
เพราะฉะนั้นเวลาคนไทยมาเนี่ยก็จะใช้ภาษาไทยกับน้องใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ในร้านเนี่ยก็คนไทย
คนไทย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุยกัน นะคะก็คุยภาษาไทย
ค่ะ
อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่น้องเจมส์บอนด์เนี่ยได้ซึมซับ
อืม
แต่ถามว่าการเข้าใจภาษาหรือว่า ความหมายของภาษาไทยเนี่ยไม่ง่ายไม่ง่ายนะคะและโดยเฉพาะการเขียนการอ่านซึ่งเด็กที่เกิดที่นี่เนี่ยที่ออสเตรเลียเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้ 100% ค่ะ ค่ะ
คุณหมวนอันนี้
อันนี้เข้าใจเลยนะคะ
อ่า
มีตัวอย่างน้องเจมบอลตอนที่หวนสอนนะคะ คือเราจะถามเขาว่า star fruit เนี่ยคืออะไรนะคะ
ค่ะ
เขาก็คิดว่าเขารู้ความหมายว่า star นี่คือดาว
ใช่
fruit นี่คือผลไม้
ค่ะ
เขาก็รีบตอบทันทีเลยว่า มะดาว มะดาว
เอามาดาว
นะ มะเฟืองก็กลายเป็นมะดาวทันทีเลยนะคะ
อ่า
คือเขาพูดไทยเก่งมากแต่เขาไม่ได้เข้าใจความหมาย 100% นะคะประมาณเหมือนที่คุณเชอ่รี่ว่า
อ่า ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราก็ดีใจมากที่แบบ มีคุณครูนะคะอย่างครูหงวนเนี่ยที่สอนภาษาไทยให้น้องๆเนี่ยอย่างถูกต้องแล้วก็ชัดเจนแม่นยำนะคะแล้วครูหงวนเนี่ยก็
ค่ะ
เท่าที่พี่ดูเนี่ยครูหงวนพยายามพัฒนาโครงการต่างๆปรับปรุงหลักสูตรนะคะจนกระทั่งเนี่ยเข้ากับเด็กๆทุกคนคือเรียนได้อย่างสนุกสนานน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด็กๆไม่ได้เกิดความเบื่อซึ่งสมัยที่น้องเจมส์บอลเรียนเนี่ย ยังไม่มีระบบ
ลองผิดลองถูกยังไม่มี
ยังไม่มีระบบซูม
ออนไลน์นะคะใช่แล้วก็หลักสูตรต่างๆก็คือแบบลองผิดลองถูกมามากๆแต่ก็ต้องขอบคุณมากๆที่แบบคุณเชอรี่ยังสนับสนุนนะคะสนับสนุนส่งลูกมาเรียนกับเราแต่เราก็ตั้งใจพยายามนะคะเหมือนปรับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆใช่ใช่
ยังไม่มีออนไลน์นะคะ ค่ะ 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 ใช่ แล้วก็หลานด้วยนะคะหลานที่ทุกคนก็เรียนกับครูหงวนหมด
จันเจ้านะคะอ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมาเรียนกับคุณครูหงวนทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็กลับมาถึงเนี่ย
ค่ะ
น้องมาเล่าสนุกสนานไม่มีความเบื่อหน่ายแล้วก็วันถัดไปที่จะไปเรียนรอบต่อไปเนี่ยก็แบบกระตือรือร้นอยากจะไปกันอีก
ค่ะ อ่าฮะค่ะ
คือไม่ใช่แบบว่า แบบเบื่อหรือว่าไม่อยากไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็สนุกมากเลยนะคะ
สนุกกับ
มีมาเต้น
สิงโต
สิงโต <laughs> ก่อนเริ่มเรียน
ครูหงวนก็น่ารักค่ะร่วมทุกกิจกรรม
นะ สนุกกันมากเลยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะก็ยังเก็บวิดีโอนี้อยู่นะคะ
ค่ะ ก็ต้องขอบอกว่าครอบครัวของคุณเชอรี่นะคะไม่ว่าพี่น้องหรือหลานๆทุกคนที่เกิดที่นี่นะคะแล้วก็สามารถพูดภาษาไทยได้นะคะมันก็เหมือนเป็น
ค่ะ ค่ะ
benefit ของเด็กๆนะคะคุณเชอรี่
ค่ะใช่
นะคะอันนี้ก็แบบ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณครูหงวนด้วยนะคะที่ช่วยเหลือเด็กๆนะคะโดยเฉพาะเด็กที่เกิดในต่างแดน
ค่ะ ใช
นี่สำคั่ญมากนะคะยิ่งตอนนี้เนี่ย พี่เชอรี่ก็อายุเยอะขึ้นใช่ไหมเราก็ต้องมีวางแผนเนาะเพราะว่า
ค่ะ
เรามีสมบัติมีทรัพย์สินอะไรที่ประเทศไทย
ที่เมืองไทยค่ะ
เด็กของเราเนี่ยที่เกิดที่นี่เนี่ยจะต้องรู้ภาษาไทยถึงจะไม่ถูกหลอกนะคะแล้วก็ต้องเขียนอ่านได้พูดได้ชัดเจน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็จำเป็นค่ะเรื่องนี้พี่เชอรี่ว่าจำเป็นที่สุดก็คือ
จำเป็นให้ ความสำคัญ
ภาษาไทย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะก็ น้องเจมบอลเคยบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไป ที่เมืองไทยอากงอาม่าใช่ไหมคะ <laughs> แล้วเขาก็จะบอกว่าเออเดี๋ยวเขาจะต้องอากงอาม่ามีสวน
ค่ะใช่ อ่าใช่เลยคุณหมวนนี่จำแม่นนะ
มี <laughs> นะ นะเพราะฉะ นั้นเวลาที่แบบ
อ่า
เด็กๆกลับไทยเขาก็แบบเขาก็จะเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นเขาก็อยากรู้ภาษาไทยมากขึ้นนะคะ
มีอะไรมาเล่า ค่ะค่ะ
อันนี้ก็คุณเชอรี่ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะคะของคุณแม่ที่ให้ความสำคัญกับภาษาไทยของลูกๆด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณเชอรี่สุดท้ายนี้นะคะก็ จะถึงเทศกาลคริสต์มาสและก็ปีใหม่นะคะอันนี้ก็คืออยากให้คุณเชอรี่ฝากอะไรดีๆให้กับลูกค้านะคะแล้วก็รวมถึงคนไทยนะคะที่อยู่ออสเตรเลียหรือแบบเป็นพรดีๆให้กับทุกๆท่านด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะก็เนื่องจากเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่ที่กำลังจะถึงนะคะขออนุญาตโปรโมทร้านนิดนึงนะคะร้าน Cherry at Sydney นะคะตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ในตึกของ Success Center นะคะถ้าเกิดเราเข้าทาง Sussex Street นี่ก็จะลงบันไดเลื่อนก็ถึงเลยแต่ถ้าเข้าทางประตูสิงโตนะคะเข้ามาก็ถึงที่ร้านเลยไม่ต้องลงบันไดเลื่อนนะคะอันนี้ก็ตำแหน่งร้านหาง่ายค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเรามีบริการนะคะสำหรับสินค้านะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าอยากจะส่งของขวัญให้ใครนะคะหรือจะสั่งให้ใครก็สามารถ add ไลน์ ID Cherry Sydney Shop นะคะหรือว่าจะเข้ามาในร้านเองก็ได้นะคะตั้งแต่หลังเที่ยงนะคะหรือว่าก็โทรตามเราได้เสมอบางทีเราต้องไปส่งของให้คุณลูกค้าทาง Post Office นะคะ
อันนี้คือส่ง สินค้าเป็นของขวัญให้ลูกค้าได้ด้วย
ได้ด้วยค่ะเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ได้กลับเองนะคะก็จะใช้วิธีการสั่งเอาหรือบางท่านกลับแต่ไม่อยากหิ้วนะคะก็มาคุยกันได้ค่ะก็ทางเรามีบริการเช่นกันโดยที่น้องๆไปรับเองที่ห้างยูเนียนมอลล์ชั้น5ก็ได้ซึ่งเป็นสาขาอีกสาขาหนึ่งของเรา
ค่ะ ว้า ดึงที่เมืองไทย
ใช่ค่ะบางคนไม่อยากจะหิ้วนะคะอาจจะน้ำหนักน้อยหรือว่าไม่ได้ซื้อน้ำหนักกันไว้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บริการให้แล้วก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะปีใหม่นี้นะคะก็
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
มีแต่ความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็กิจการรุ่งเรืองค่ะเงินทองไหลมาเทมานะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและโดยเฉพาะนะคะคุณหงวนนะคะกับ
รับพรไว้เลยค่ะ
รายการ ราย การ
Thai Kids Talk ค่ะ
Thai Kids Talk นะคะก็ขอให้หลักสูตรของคุณหงวนนะคะมีการพัฒนาก้าวหน้าขึ้นไปยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะมีชาวต่างชาตินะคะแล้วก็ทุกเชื้อชาติสามารถมาเรียนในหลักสูตรนี้ได้
มาเรียนภาษาไทย ค่ะ
นะคะแล้วก็เป็นที่พึ่งพิงให้กับ
ค่ะ
เด็กๆนะคะที่กำลังจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตนะคะแล้วก็ภาษาไทยเป็นภาษาที่พวกเราต้องภูมิใจเพราะเราเกิด
ค่ะจริงจริง
ที่ไทยด้วยและส่วนลูกหลานเนี่ยแม้จะเกิดที่นี่แต่ครึ่งหนึ่งนะคะสัญชาติก็คือเป็นคนไทยแน่นอน
ใช่
นะคะก็ขอให้โครงการของคุณหงวนพัฒนาเติบโตไปเรื่อยๆนะคะอย่างมั่นคงแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองภาพแข็งแรงค่ะ
นะคะ ค่ะคุณเชอรี่เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ยังไงทุกท่านก็สนใจนะคะติดต่อที่ร้านเชอรี่ได้เรามีขึ้นรายละเอียดให้หน้าจอด้วยนะคะสามารถ add ตาม LINE แอด
ใช่ค่ะ
ได้รวมถึงสถานที่พร้อมเบอร์โทรคุณเชอรี่ด้วย
จนลูกค้าให้สโลแกนพี่เชอรี่ว่าถ้ามาซิดนีย์ไม่มาหาพี่เชอรี่ถือว่ามาไม่ถึง
มาไม่ถึงซิดนีย์นะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เช่นเดียวกันนะคะยังไงก็ฝาก
ค่ะ
Thai Kids Academy นะคะภาษาไทยออนไลน์เรียนง่ายๆได้ทั่วโลกวันนี้นะคะหงวนและก็คุณเชอรี่ขอลาไปก่อนขอให้ทุกๆท่านนะคะโชคดีปีใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ